สวัสดีครับผม KK2554 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม War Thunder กันนะครับทุกคน มันเป็นเกมที่ผมไม่เคยอัดลงคลิปหรือเคยก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าผมไม่เคยลงเลย ก็เกมเนี้ยคือตอนแรกอ่ะผมอัดไปแล้วใช่ไหมรอบนึง แต่ว่า ผมลงแล้วแต่ผมลืมตัดต่อนั่นแหละ ก็โอเคเดี๋ยวผมมาลงอีกคลิปหนึ่งก็ ถือซะว่าเป็นแบบอัดรอบที่2แล้วกันนะ มา เกมนี้ถ้าใครอยากไปโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ล่างๆนะครับ ก็นั่นแหละ เป็น รอบแรกเลยที่ผมมาอัดลงช่อง มาแล้ว ก็มันเกมนี้เป็นเกมแนวสงครามโลกนะครับ แต่ว่าก็ไม่เชิงหรอกก็คือแบบเอารถถังมายิงกัน เอาเครื่องบินมายิงกัน เอาเรือมายิงกันนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี่ยแบบเนี้ยยึดฐานแล้วก็ ทำลายรถถังฝั่งศัตรูให้ได้มากที่สุด เกมอาจจะเสียงเบาๆหน่อยเพราะผมกลัวมันดังเกิน หรือมันดังไปแล้วก็ไม่รู้ ผมมาเล่นน่าจะเล่นผมน่าจะเล่นเชอร์แมนนะ เกมนี้ถ้าใครคอมแบบคอมยังไม่แรงมากเลยผมแนะนำอย่าเพิ่งโหลดนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆนึกภาพเกนชินนะครับนึกภาพเกนชินอิมแพคนะครับนั่นแหละมานั่นแหละ คล้ายๆกันแต่ว่านี่มันเป็นแนวสงครามโลกอ่ะ มันก็จะมืดๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรสนุก ทีนี้มีรถถังให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ คือแบบ น่าก็เป็นเกมที่ดังพอสมควรแหละ ผมว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินมานะ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมในคอมนะครับ ในมือถือน่าจะเล่นไม่ได้ โอ้โอ้ผมโดนยิงแต่ไม่เป็นไรผมเป็นจัมโบ้ ผมเป็นจัมโบ้ไม่เจ็บหรอกรถจัมทุกคนอาจจะสงสัยว่าจัมโบ้นี่คืออะไรคือรถถังผมอะ <laughs> รถถังผมมันใหญ่กว่าเพื่อน เนี่ยนะ โอ้โดนด้วย พังเลย โอ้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  ตายแน่หันหน้าไปหามันกัน รถถังส่วนใหญ่เราจะต้องเอาหน้าเข้าไปนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนหน้าของรถถังของเราเนี่ยจะแข็งแรง แต่บางคันก็ไม่เสมอไปครับ แต่ตรงนะรถถังผมล้อพังผมไปไหนไม่ได้ ผมติดอยู่ในนี้ ปิ้ว ไม่โดนใครเลย ไม่เป็นไร เอ๊ะ เดี๋ยวควันอย่างนี้ ควันอย่างนี้ ต้องรีบไป ให้ไวที่สุด เพื่อน ช่วยเราหน่อย ไม่ ไม่เป็นไร ไม่ทัน ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ ผมไปเอาศัตรูที่มันอยู่แถวนั้นดีกว่า ปิ้ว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 ว้าว ผมว่าผมกลับไปผมตาย อันนี้ ไม่น่าเลย ก็คือเกมนี้มันจะสามารถเรียกเครื่องบินได้แล้ว ตอนนั้นอะผมเรียกเพราะว่าผมคิดว่าผมตายแน่ๆ เพราะว่าผมน่าจะซ่อมไม่ทัน น่าจะโดนยิงก่อน แต่ประเด็นแต่ว่า มันดันไม่มีใครมาเลยอะผมก็เลยไปหาเครื่องบินเปล่าๆไม่เป็นไร เสียดายจัง ถังจัมโบ้ไม่เป็นไร เกมนี้พังแล้วพังเลยนะครับ รถถังเรามีประมาณ3คัน ผู้เล่นใหม่ แต่ว่าถ้าคนเก่งๆเขาก็จะไปอยู่ห้องอื่นนะ นี่คือห้องที่พอๆกันอะแบบ ฝีมือพอกัน รถถังพอๆกัน แต่ว่าถ้ามันจะมีแบบ หลายห้องหน่อยน่าจะ ผมว่าน่าจะเข้าใจกันนะ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปยึดจุด A ผมดูไร้สาระผมดูไร้ประโยชน์มากๆเลยอะ อันนี้นี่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  ยังไงเห็นไหมครับทุกคน ติดแล้วเนี่ย ผมทีมเวิร์กได้ไงเนี่ย วิ่ง อู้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  พังเลย ตาย อย่างอันนี้เป็นรถถังที่มันเป็นรถถังเริ่มต้นเลย แต่ว่ามันแล้วมันก็เลยแบบ แทบไม่มีเกาะเลยอะ เดี๋ยวให้ดูได้นิดนึง เนี่ยเห็นลูกกระสุนมาใช่ไหม เห็นนะ เนี่ยดูดิ มันทะลุเข้ามาง่ายๆเลยอ่ะ ดูดิแบบทะลุเข้ามาติดเดียว แล้วมันก็เข้ามาในรถถังได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เหลือ M22 ความหวังของชาติ คือ คันนี้มันคันที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมมีแล้ว รถถังคันเนี้ย ก็เร็วไม่เร็วก็ดูเอา แต่มันยังมีคันที่เร็วกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอามา โอ้โอ้ มันแจกฟรีด้วย เกมนี้แนะนำให้โหลดเลยนะครับ แต่ว่าต้องดูคอมดีๆด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากหรอกภาพสวย เพราะว่าเกมนี้มีปุ่มปรับกราฟิกอยู่เข้ามาก็รีบปรับนะครับ ก่อนที่คอมจะดับ โอเอเอ เอาละเพื่อน ป้างชนเข้าไปเอาหน้าถูกำแพง คอมฟอร์มาบอลตูม เอ๊ะใครเล็งผมอยู่วะมึง อ๋อ ดูสิ การหมุนตัวสุด หล่อเท่ แต่ไม่เหลือท่อ เงา ผมไหนเนี่ย อ๋อผมนู่น มีรถถังใกล้ๆผมไหม ไม่มีเลย มีแต่ตัวที่กำลังยึดอยู่โอ้ ผมโดนเอสอยแน่เลย มีทางนี้กัน ปั๊บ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 หนี เมียวสวัสดิภาพครับ ไปโดยสวัสดิภาพ แต่กลับมาไม่รู้สวัสดิภาพไหม เมียว มาแล้วมาแล้ว โดนซะบ้าง โดนซะบ้าง เฮ้ย เป็นไงล่ะ ไม่นะ ผมกำลังจะแพ้ ผมต้องออกไปสู้คน ผมต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว ไป ว้า ว้า โอ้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 เลี้ยวก่อน ดิฟ ไฮเปอร์ดิฟ อ่ะ โอ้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  ผมไม่น่าหลงเข้ามาอย่างนี้เลย มันไม่น่าเรียกว่าหลง ก็โอเค ตาแรกไป อ๋อ ผมลืมบอกเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู2ตาครับ มาตาที่2 ขอให้มันแบบ ผมฆ่าได้เยอะๆหน่อย อันนี้ผมฆ่าไม่ได้สักตัว เอ๊ะ ได้ตัวหนึ่ง เกมนี้ค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนะ เรื่องระบบมันอะเพราะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันก็ภาษาอังกฤษมันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามันภาษาอังกฤษที่คำยากๆทั้งหมดเลย ดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย แทงเกอร์อย่างเงี้ย ถ้าใครแบบ ไม่ได้มาภาษาอังกฤษจริงๆก็จะไม่รู้เลยว่าคืออะไร ดูดิ รถถังผม <laughs> มา เริ่มเลย ตรงนี้จะนานหน่อยนะครับ ใครอยากดูก็ดูได้ แต่ว่า ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับ สกิปไปได้เลย ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นมันค้างใช่ไหมตัวเลขอะ นั่นแหละ ผมกดออกไปดูนิดอะไรนิดนึง คือเมื่อกี้ผมไปดูไอ้นี่มาว่าผมอัดถึงกี่นาทีแล้ว ถ้ามันนานเกินเดี๋ยวผมจะได้หยุดคลิปไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะนานนิดนึงนะทุกคนต้องอยู่เป็นเพื่อนผมนะ เพราะผมก็รออยู่ มาแล้วทุกคน มา ผมพร้อมแล้ว ผมจะเอาจัมโบ้มาก่อนเหมือนเดิมนะ แต่ผมเสียดายจังกลัวพัง เอ๊ะ อีก5 วิ มาแล้วทุกคน ดูดิ โอ้ ทำไมรถถังเพื่อนมันนะ น่ายิง อันนึงนะรถถังคันนี้เป็นคันที่ผมคิดว่าน่าจะช้าที่สุดเท่าที่ผมมีแล้ว เออ หยุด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  อย่าเพื่อนเราก็จัมโบ้เหมือนกันหรือเปล่า เอ๊ะ มันจัมโบ้ไหม อ๋อ ไม่จัมโบ้ ความเร็วสิครับ เครียดนะครับ เครียด เครียด ไม่ใช่เครียด ว้าว ไปบีกัน โอ้ ใครยิงเนี่ย เห็นแล้ว โอ้ ลงจากเนินแล้ว ความเร็วเพิ่มขึ้น อย่าหยุด อย่าหยุด ความเร็ว อย่าหยุด ไม่ ใครตามมานะ เออ มีเพื่อนคันนึงตามมาแล้วนะ เราจะช่วยซึ่งกันและกัน อือหือ ผมว่าผมตาย แต่ว่าไม่เป็นไร ผมเป็นจัมโบ้ ผมไม่ตายง่ายๆหรอก ผมต้องยิงมันบ้างแล้ว โจม ตายปะ มันยึดไปแล้ว โอ้โอ ยิง มาผมไม่กลัว ไหนๆผมก็เป็นจัมโบ้แล้ว แค่อยากให้มันเห็นด้านข้างผมก็พอ มา ว้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ขนาดจัมโบ้นั่นน่ะ อ๋อ มันยิงเขาคนขับ โอเค นึกว่ามันยิงโดนห้องเครื่องได้ไง มา คันนี้แล้วเพื่อนเราตายปะโอเคคงตายแหละไม่เห็นชื่อเพื่อนบนหน้าจอแหละ เอาละทุกคน เรากำลังจะแพ้เราต้องทำให้เต็มที่ ไหนเราก็จะแพ้แล้ว มา อย่า ความเร็วมากกว่าอันนั้นหน่อยไม่หน่อยอ่ะ เพิ่มมา20 กิโล โอ้โอ้ทุกคนเห็นไหมครับ ด้านล่างขวา อะเดี๋ยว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 ผมยิงโดนได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมทำไมผมทำอะไรโดน สวัสดีเพื่อนตอนนั้นฆ่าเราไว้เอาอัน damage ยิงยิงมันไส้ ห้องเครื่องเล่นห้องเครื่อง ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงเขาด้านหน้าเหมือนที่มันทำผม ยิงอ่ะไม่พัง เดี๋ยวผมจะทำเหมือนที่มันเคยทำกับผม เรียบร้อย โอ้เพื่อน ไปแล้วอยู่ให้โง่ล่ะ โอ้ เละ ยึดผมยึด รุดตูรุด เติมกระสุนครับ เออถอยถอยถอย ว้า ตายผมตายผมตายปืนผมก็ยิงไม่ได้ เพื่อนเพื่อน แล้วเพื่อนทำอะไรเพื่อนไม่ช่วยผมเลย ตูม เข้าข้างๆเต็ม ไม่น่าหันข้างให้มันเลย นี่ระบบที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้นะทุกคนดูนะ นี่เป็นไงเห็นทุกการยิง แบบครบถ้วน อันนี้ก็สมจริงดีเหมือนกันนะครับสมมติผมยิงไอ้วัสดุที่มันเป็นอย่างเงี้ยแบบเอียงเนี่ยมันกระสุนก็จะเอียงตามแบบเป็น slope อ่ะเออนั่นแหละ แต่ถ้ามันเอียงแบบประมาณเนี้ย แบบผมไม่ได้เปิดกล้องมาสิไม่เป็นไรเอียงแบบ โคตรซุปเปอร์เอียงอ่ะนั่นแหละมันจะแบบกระเด้งออกไปเลย เห็นปะทุกคนเห็นปะผมยิงหิมะ บางอันมันก็กระเด้งขึ้นฟ้าสมจริงนะเกมเนี้ย <gasps> กำลังโดน งำผมกำลังจะแพ้อย่างเดียวเลย นี่ผมไม่ได้แกล้งแพ้นะผมมันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมยัง ยิงเขาไม่ตายกันเลย ดูดิ แอบในพุ่มไม้อ่ะ เอ๊ะเขาก็ไม่ได้แอบในพุ่มไม้ โอ้อัน damage ยอเอียมอเยี่ยมไม่เอกเยี่ยม โอ้โหมาแล้ว เนี่ยมันยิงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้เพื่อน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 โอ้ ไม่ เพื่อนเดินหน้า เดินหน้า เออ เพื่อนเพื่อนขอโทษขอกลับไปที่เดิม เพื่อนเพื่อนอย่าเราจะตาย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่เดินหน้า ถอยหลังไป ตายเรียบร้อยเพื่อนแย่มาก เพื่อนเพื่อนไม่ต้องถ่ายเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องทำให้เราดูเหมือน คนที่ไม่มีอะไรทำ เราทำได้แต่แค่นายจะหันข้างให้ นายจะดันให้เราหันข้างทำไม ผมเข้าใจเจตนาเขา แต่เรียบร้อย เพื่อนนะเพื่อน จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วกับรถถังที่น่าจะพังแล้วล่ะ ใครเขาจะไปใช้ต่อนะ <laughs> ก็โอเค บ๊ายบาย